I have these lucid dreams where I can.
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้มาพบกับภาษาไทยกับ Kru Eye เช่นเดิมนะคะ คราวที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรกันไปนะ อักษรย่อนั่นเอง อักษรย่อมีอะไรนะที่สำคัญ นั่นก็คือเครื่องหมายมหภาคนั่นเอง หรือว่าจุดใช่ไหมคะเด็กๆ เวลาเราจะเขียนอักษรย่อ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องใหม่กันแล้ว ในเรื่องของเครื่องหมายวรรคตอน เครื่องหมายวรรคตอนสำคัญยังไง เครื่องหมายวรรคตอนนะคะ จะช่วยทำให้ข้อความนั้นเด่นชัดมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น กรุงเทพ เด็กๆเห็นเครื่องหมายหลังกรุงเทพไหมคะ เขาเรียกว่าปยานน้อยนั่นเอง เวลาเราพูดถึงเห็นคำคำนี้แล้ว เขาจะเรียกว่ากรุงเทพมหานครนั่นเอง เวลาอ่านนะคะทำให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองทีนี้ถ้าเด็กๆอยากรู้เพิ่มเติมในเรื่องของเครื่องหมายวรรคตอนกันแล้ว งั้นเราไปเริ่มเรียนรู้กันได้เลยค่ะ ไปกันเลย
สื่อการสอน วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 กับ Kru Eye ศศิอำไพ เรื่องเครื่องหมายวรรคตอน จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. นักเรียนสามารถบอกลักษณะของเครื่องหมายวรรคตอนได้ 2. นักเรียนสามารถเขียนเครื่องหมายวรรคตอนได้ถูกต้อง 3. นักเรียนสามารถบอกประโยชน์ของการนำเครื่องหมายวรรคตอนไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ หัวข้อที่เรียนในวันนี้ไม้ยมก นขาลิขิต ปยานน้อย ปยานใหญ่ บุพสัญญา อัศเจรี อัญญประกาศ ยติพังค์ จุดไข่ปลา สัญญประกาศ ทับ และมหภาคนั่นเอง เครื่องหมายวรรคตอน เด็กๆลองดูตัวอย่างทางด้านขวามือนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เครื่องหมายวรรคตอนกันนะคะ เครื่องหมายวรรคตอนเป็นเครื่องหมายที่เขียนกำกับตัวอักษร คำ ประโยค หรือข้อความ เพื่อให้ตัวอักษร คำ ประโยค หรือข้อความนั้นๆเด่นชัดขึ้น ทำให้อ่านและเข้าใจความหมายได้อย่างถูกต้อง เด็กๆลองอ่านและสังเกตข้อความต่อไปนี้นะคะ ลองสังเกตกันนะคะ ว่าเด็กๆอ่านยังไงบ้าง แล้วเดี๋ยว Kru Eye จะมาเฉลยนะคะ ว่าเด็กๆอ่านว่าอะไรกันบ้าง ถ้าพร้อมจะไปดูเฉลยกันแล้ว งั้นเดี๋ยวเราไปฟังเฉลยกันดีกว่าค่ะ ข้อความต่างๆเหล่านี้นะคะ มีเครื่องหมายวรรคตอนแทรกอยู่ในแต่ละข้อความใช่ไหมคะเด็กๆ มาเริ่มกันที่ข้อความแรกกันเลยดีกว่าค่ะ อ่านว่านักเรียนห้องป .4/1 เห็นไหมคะ เครื่องหมายทับใช่ไหมคะ ถือว่าเป็นเครื่องหมายวรรคตอน ต่อมารัชกาลที่ 10 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานอาหารปรุงสุกกับโรงพยาบาล อะไรเอ่ยที่เป็นเครื่องหมายวรรคตอน ติ๊กตอก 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 เด็กๆรู้ไหมคะ ปยานน้อยนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อความที่ 3 วันที่ 12 มกราคม พุทธศักราช 2565 เด็กๆคิดว่าเครื่องหมายวรรคตอนนั่นก็คือ จุดหรือว่ามหภาคนั่นเอง ต่อมาค่ะ พระยาศรีสุนทรโวหาร วงเล็บน้อยอาจารย์และยางกูล นั่นเองค่ะเด็กๆ เครื่องหมายวรรคตอนเขาเรียกว่า นขลิขิตนั่นเองค่ะ ต่อไปการผันวรรณยุกต์ต้องคำนึงถึงคำเป็นคำตาย เขาเรียกว่าเครื่องหมายวรรคตอนนี้เรียกว่าสัญญาประกาศนั่นเองค่ะเด็กๆ เราเรียนรู้ตัวอย่างกันไปแล้วเนาะ นอกจากนี้นะคะ เราสามารถพบเครื่องหมายเหล่านี้ได้จากสื่อต่างๆ เช่น อะไรบ้าง ป้ายประกาศเชิญชวนค่ะ ไปเที่ยวงานเนาะ เด็กๆลองดูนะคะ มีเครื่องหมายสัญญาประกาศ แล้วก็ปัญญาน้อยนั่นเอง ยิ้มรับอรุณณกรุงเทพมหานคร ทางด้านขวามือเห็นไหมคะ เป็นเครื่องหมายปัญญาใหญ่นั่นเอง ต่อไปเครื่องหมายยติพัง เด็ก นอกจากนี้นะคะ ยังมีเครื่องหมายทับด้วยนะคะ สำหรับเวลาบ้านเลขที่ต่างๆเนาะ ในภาษาไทยมีการใช้เครื่องหมายวรรคตอนหลายชนิด แต่ละชนิดมีชื่อเรียก วิธีการใช้ และมีหลักการอ่านดังนี้นะคะเด็ก ไม้ยมก เด็กๆลองอ่านนะคะ เด็กๆกล่าวว่าพวกเราชนะแล้ว พวกเราชนะแล้ว เห็นไหมคะ ใช้เขียนหลังคำ วลี ประโยค เพื่อซ้ำคำ วลี ประโยคต่างๆนะคะ ข้อสำคัญนะคะ ต้องพิจารณาว่าควรอ่านซ้ำ คำ วลี หรือประโยค แล้วจึงอ่านให้ถูกต้องนะคะ นขาลิขิตหรือว่าวงเล็บนั่นเอง 1. การอ่าน 2. การเขียน กรณีแรกใช้เขียนกำกับตัวอักษรที่เป็นหัวข้อ กรณีใช้กำกับตัวอักษรที่เป็นหัวข้อ ไม่ต้องอ่านชื่อเครื่องหมายนะคะ ต่อไปกรณีที่ 2 ใช้เขียนประกอบข้อความเพื่ออธิบายเพิ่มเติมให้ข้อความชัดเจนยิ่งขึ้น โดยกรณีนี้ใช้เขียนกำกับข้อความให้อ่านเครื่องหมายว่าวงเล็บ แล้วอ่านข้อความในวงเล็บ แล้วจึงอ่านข้อความต่อไป ปยาน้อย กรุงเทพนั่นเอง เวลาเราอ่านนะคะ เราจะอ่านว่ากรุงเทพมหานคร ไม่ต้องอ่านชื่อเครื่องหมายนะคะ แต่อ่านคำที่ละไว้ให้เต็ม จะใช้เขียนเพื่อย่อคำนั้นๆนะคะ ต่อไปปยานใหญ่ ยกตัวอย่างเช่น บุคคลสำคัญของประเทศไทย เช่น สุนทรภู่ ท้าวสุรนารี และอื่นๆ เห็นไหมคะ ให้นักเรียนอ่านเครื่องหมายว่าละ หรือและอื่นๆ จะใช้เขียนหลังข้อความที่มีต่อไปอีกมาก ต่อมา บุพสัญญา พัดสอน อ่านว่า พัดสอน ดุสิต เห็นไหมคะ ใช้เขียนแทนคำหรือกลุ่มคำซึ่งอยู่บรรทัดเหนือขึ้นไป ไม่ต้องอ่านชื่อเครื่องหมาย แต่อ่านคำหรือกลุ่มคำที่ละไว้ ต่อไป อัศเจรี เอ๊ะ ใครเคาะประตู ใช้เขียนไว้หลังคำอุทาน ไม่เขียนเกินครั้งละ1อัน โดยไม่ต้องอ่านชื่อเครื่องหมาย แต่อ่านโดยใส่อารมณ์ในน้ำเสียงตามคำ อัญประกาศ อัญประกาศเปิด เธอจะไปไหนต่อ อัญประกาศปิด เด็กๆเห็นไหมคะ ใช้สำหรับการเขียนข้อมบทสนทนา สิ่งสำคัญ เมื่อมีเครื่องหมายอัญประกาศเปิด ให้อ่านว่าอัญประกาศเปิด แล้วอ่านข้อความ และเมื่อถึงเครื่องหมายอัญประกาศปิด ให้อ่านว่าอัญประกาศปิด ยติพัง ผลไม้อ่านว่าผลไม้ เด็กๆเห็นไหมคะ กรณีแรกใช้เขียนแยกคำอ่านของคำ โดยไม่ต้องอ่านชื่อเครื่องหมายนะคะ แต่อ่านข้อความตามปกติ ต่อมากรณีที่2นะคะ ใช้เขียนละตัวอักษร โดยกรณีนี้นะคะ ให้อ่านเครื่องหมายว่าถึง กอไก่ถึงฮอนกฮูก 1 ถึง 100 A ถึง Z ไข่ปลาหรือจุดไข่ปลา เด็กๆลองสังเกตนะคะ ที่มีภาษาใช้ ละละละ เพราะแต่ละภาษาสืบต่อภาษาของตนไว้ เด็กๆเห็นไหมคะ เมื่อมีเครื่องหมายไข่ปลาหรือจุดไข่ปลา ควรหยุดเล็กน้อยก่อน แล้วจึงอ่านว่า ละละละ แล้วหยุดเล็กน้อยก่อนอ่านข้อความต่อไป สิ่งสำคัญจะเขียนแค่3จุดเท่านั้นนะคะเด็กๆ สัญญาประกาศ เมื่อพบเห็นสัญญาประกาศนะคะ จะเขียนไว้ใต้ตัวอักษรที่เราต้องการเน้น สิ่งสำคัญเราอ่านข้อความตามปกตินะคะ ไม่ต้องอ่านชื่อเครื่องหมาย ต่อไป ทับ บ้านเลขที่ 97/91 เห็นไหมคะ กรณีแรกใช้เขียนแบ่งเลข กรณีใช้เขียนแบ่งเลขให้อ่านเครื่องหมายว่าทับ โดยอ่านเลขตัวแรกเป็นจำนวนเต็ม แต่เลขที่อยู่หลังเครื่องหมายให้อ่านเรียงทีละตัว ทับอีกกรณีหนึ่งนะคะเด็กๆ ในกรณีนี้นะคะ ใช้เขียนแบ่งวันเดือนปีที่เป็นตัวเลข ให้อ่านวันที่ชื่อเดือนที่ตรงกับตัวเลข และปีพุทธศักราชหรือปีคริสตศักราชนะคะ ต่อไป มหภาค หรือว่าจุด อันนี้เราคุ้นๆไหมคะ เราเรียนกันไปในเรื่องของอักษรย่อกันไปแล้วใช่ไหมคะ กรณีเขียนไว้หลังอักษรย่อ เวลาอ่านต้องอ่านคำเต็มของอักษรย่อนั้นนะคะ ต่อไป กรณีที่2นะคะ ใช้เขียนกำกับหัวข้อย่อย กรณีเขียนกำกับหัวข้อย่อย ให้อ่านเครื่องหมายว่าจุด 1.9 นั่นเองค่ะเด็กๆ กิจกรรมจับคู่เครื่องหมายวรรคตอนกับชื่อเครื่องหมายให้ถูกต้อง เราเรียนรู้กันไปเยอะแล้วนะคะเด็กๆ คราวนี้เรามาทำกิจกรรมกันดีกว่า จะคู่กับอันไหนดีนะ อัศเจรี ทับ นคลิขิต ถูกต้องแล้วค่ะ ต่อไปเราไปลุยกันต่อเลยค่ะ ปริยาน้อย อัญประกาศ จุดไข่ปลา ถูกต้องค่ะ ต่อไป ไมยมก มหภาค ยติพัง ถูก คราวนี้เรามาสรุปเรื่องเครื่องหมายวรรคตอนกันดีกว่าค่ะ เครื่องหมายวรรคตอนเป็นเครื่องหมายที่เขียนกำกับตัวอักษร คำ ประโยค หรือข้อความ เพื่อให้ตัวอักษร คำ ประโยค หรือข้อความนั้นๆเด่นชัดขึ้น ทำให้อ่านและเข้าใจความหมายได้ถูกต้อง เด็กๆสามารถดูตามแผนภาพด้านล่างได้เลยนะคะ นี่ถือเป็นเรื่องสรุปเครื่องหมายวรรคตอนนะคะเด็กๆ ฝึกคิดฝึกทำใบงานที่ 6 เครื่องหมายวรรคตอนแล้วนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุล ชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ อ่านโจทย์ทุกๆข้อเลยนะคะ แล้วตอบมาให้ครบถ้วนนะคะ นักเรียนสามารถศึกษาเนื้อหาเพิ่มเติมในหนังสือเรียนหน้าที่ 89-90 ได้นะคะ จบบทเรียนแล้วค่ะ ชั่วโมงต่อไป ละละละ พบกับเรื่องคำประสมนะคะ